กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมเราว่างนะครับ คือวันนี้กูไม่มีงานเลยนอนเซ็งๆเปื่อยๆนะครับ ไม่รู้จะทำอะไร วันนี้เราจะมาซ่อมปั๊มกระทุ้งหลังกันนะครับ ทีแรกว่าจะซื้อใหม่แหละ แต่คิดไปคิดมาเรามาลองซ่อมกันดูนะครับเผื่อมันใช้ได้ เจ้าเนี่ยอ่ามันเป็นของติดรถ แอล เอส ผมเลยนะ มันมีอาการแบบเนี่ยนะครับ มันกดไม่ลงนะฮะ มันกดแล้วปุ๊บทีเนี้ยเบรกมันค้างเว้ย พอเบรกมันค้างเนี่ยมันก็จับอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันไม่คลายเลยนะครับ อ่า อันนี้คืออาการที่มันเสียนะครับสำหรับใครที่จะซ่อมก็ทำตามกันเลยนะครับ อันนี้จะใช้ได้กับกระทุ้งหลังทุกรุ่นเลย เอ่อ พวกกล่องไม้ขีด พวกตัวแต่งก็น่าจะเหมือนเหมือนกันนะครับ คิดว่านะ มันก็คล้ายๆปั๊มบนน่ะ แต่ว่าอันนี้มันมาอยู่ข้างล่าง โอเคท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะครับ เราถอดปั๊มมาให้เหลือ ให้เหลือแค่นี้นะครับ เราจะได้ทำงานสะดวก และเราก็เอาเจ้าตัวนี้ออก คือกูบอกเลยว่ากู survey งานมาแล้วนะครับ ก็ดูมันยากไหมเรามาลองดูเออ แกะดูมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ทีแรกว่าจะซื้อใหม่แต่ราคาชุดซ่อมมันถูกนะครับ ก็เลยว่าเราลองเปลี่ยนดีกว่า เราถอดเจ้าตัวนี้นะครับ ไอ้นี่เขาเรียกอะไรอะขาอะไรสักอย่างแหละอ่ะถอดออกมาแล้วก็ถอดเบอร์สิบสองตามมานะครับ ทีนี้นะครับ มันจะเหลือแค่นี้จะทำงานง่ายแล้ว เจ้ายางตัวนี้ถ้ามันดึงไม่ออกใช้มือดึงไม่ออก ก็เอาไขควงนะครับ งัดจากข้างล่างขึ้นมา จริงๆจะดึงขึ้นก็ได้ดึงให้มันเสียก็ได้นะครับ เพราะว่าในชุดซ่อมมันมีให้ ในชุดซ่อมจะมีเจ้าตัวนี้ อันนี้คือชุดซ่อมทั้งหมดนะ ชุดซ่อมของ แอล เอส จะใช้กับ Sonic ได้ ร้านเขาหยิบให้กูอย่างนี้นะฮะ จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ โอเค อันนี้ไว้ก่อน ทีแรกมันอยู่ในถุงแหละ แต่กูแกะมา เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะกิ๊บตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ของเก่ามันหัก แล้วถามว่ากูใส่เข้าไปทำไม ทำไมไม่แกะมันเลย เผื่อบางคนอยากจะดูว่ามันแกะยังไงนะครับ กูก็เลยต้องหาวิธีใส่มันเข้าไป และอุปกรณ์ที่ต้องมีนะผู้ชม อุปกรณ์ที่ต้องมีหลักๆ ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นคีม คีมทางแหวน ปากแบน แล้วก็ปากจิ้งจก แล้วก็ไขควงนะครับ ไขควงจะเป็นปากแบนก็ได้เป็นสี่แฉกก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย และต่อมาท่านผู้ชม อย่างที่เกริ่นไปนะครับ เราต้องเอาเจ้าตัวนี้ออก มันมีกิ๊บตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะขอใช้ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้จริงๆมันใช้ถ่างเว้ย แต่ไอ้กิ๊บข้างในแม่งเสือกใช้บีบ ก็เลย <laughs> ก็เลยต้องอย่างนี้นะครับ อ๋อท่านผู้ชม เดี๋ยว stop แป๊บ นี่นะครับ เอ็นโปแท้โรงงาน กูไม่ได้เอามาขายนะ เดี๋ยวกูจะเอามาแจกนะครับ แทนเกียร์โยง เพราะคิดไปคิดมาเนี่ยว่า บางคนอาจจะเล่นรถแม่บ้านใช่ไหม อาจจะเล่นพวกสมายเมดโนวาหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ที่ว่ามันไม่ต้องใส่เกียร์โยงก็ได้อะไรแบบนั้นนะหรือว่าใส่เกียร์โยงไม่ได้ ก็เลยคิดว่าผมจะเอา เอ็นโป ตัวเนี้ยมาแจกแทนนะครับ งานเทียบเทียบแท้นะครับ ไม่รู้กี่ เอ อ่านะครับ ขนเยอะไปหน่อย เดี๋ยวกูแจกเลย เดี๋ยวกูแจกตัวนี้เลยนะครับ ฉลอง ห้าหมื่น กว่าซับแล้วตอนนี้ และการที่ผมจะไปแจกนะครับ คือว่าเราจะไม่เล่นออนไลน์ ผมกะว่าจะเล่นแบบ เห็นหน้ากันตรงๆเลยนะครับ คือว่าต้องการจัด meeting นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจจะบริจาคสถานที่ก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ คือกูต้องการ meeting แล้วก็ต้องการสถานที่นะครับ เอาในกรุงเทพนี่แหละ เอาใกล้ๆในกรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดจะแจ้งอีกทีแล้วกันเนาะ ถ้าใครมีสถานที่ก็บอกได้นะครับ เอาเป็นบ้านหรือเป็นร้านอาหารสถานที่ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็น แต่คนที่ติดต่อมาต้องเป็นเจ้าของที่จริงๆนะ ไอสัตว์ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตำรวจมามันจะมีปัญหานะครับ หรือว่าใครรู้จักจากกับเจ้าของที่เจ้าของร้านหรือว่าที่ไหนก็ลองติดต่อผมมานะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมไว้เล่นกัน โอเค มาเข้าเรื่องกัน เราเอาเจ้าตัวนี้ออกนะครับ คือมึงเอาออกยังไงก็ได้ เพราะในชุดซ่อมอ่ะก็มีให้ แต่อย่าให้มันหักนะ ถ้ามันหักแล้วมึงจะเอาไม่ออกเลยล่ะ นี่ท่านผู้ชมมันออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ครีมตัวนี้บีบเข้าไป อ่า ดีไม่หักหักนี่เหี้ยเลยหักกูต้องวิ่งไปซื้อใหม่นะครับ ทีนี้มันดึงไม่ออกใช่ไหม หรืออาจจะบางตัวอาจจะดึงออกนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันใกล้จะตายแล้ว มันใกล้จะตายคือว่ามันจะไม่ขยับแล้วนะครับ ให้เอาไขควง หรือว่าเหล็กอะไรก็ได้นะครับ ทิ่มเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ดันมันออกไป ไม่ต้องกลัวมันเสียนะครับ เพราะว่าในชุดซ่อมมีให้ ขอกระทุ้งกับพื้นแล้วกันนะ อ่า พอกระทุ้งเนี่ย เจ้าตัวนี้มันจะออกมาก่อน เจ้าตัวนี้มันจะออกมานะครับ แต่ตัวนี้ในชุดซ่อมจะไม่มีมานะ เราต้องใช้ตัวเดิมนะครับ ต้อง ต้องเอาตัวนี้ไปทำความสะอาด หรือว่าใครไปที่ร้านแล้วจะลองถามว่าเจ้าตัวนี้มีแยกขายไหมก็ลองถามดูนะครับ อ่า นี่ท่านผู้ชมพอเรากระทุ้งมานะครับ มันจะได้หน้าตาแบบนี้ เจ้าตัวนี้แหละที่เราต้องเปลี่ยนทิ้งไป และข้างในนะครับ เราต้องทำการทำความสะอาดโดยใช้จริงๆผมแนะนำว่าให้ใช้เบนซินดีกว่านะครับ น้ำมันเบนซิน แล้วก็ขัดขัดล้างๆเอา ในนี้ไม่น่ามีลูกยางมั้งผมแกะมามันไม่มีอะไรนะครับ มันแกะไม่ออกด้วยแหละ <laughs> เอาจริงๆ มันแกะไม่ออกนะครับ เดี๋ยวลองแกะดูข้างในมันมีอะไร บางรุ่นมันก็ไม่มีตรงนี้ใช่ป่ะ มันมีแหละแต่ว่ามันไม่มีน็อต ผมก็ไม่รู้ข้างในมันเป็นอะไรนะครับ เออ แกะได้เว้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูนะครับข้างในมันมีอะไร อ๋อ ข้างในมันก็เป็นโง่ๆเงี้ยฮะ ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มีโอลิงตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ โง่ๆเลยไม่มีอะไรนะฮะ แต่ก็ดีที่เอาออกมาเราจะทำความสะอาดมันกันนะครับ ก็ใช้เบนซินล้างนะท่านผู้ชม น้ำมันเบนซินธรรมดาเนี่ยแหละ ถามว่าล้างมันไม่กัดซีลเหรอ ข้างในไม่มีซีลนะครับ ข้างในเป็นกระบอกโง่ๆเลย เจ้าตัวนี้จริงๆถามว่าโดนเบนซินได้ไหม คิดว่าโดนได้แหละ เพราะว่าน้ำมันเบรกมันยังโดนได้เลย ที่เราล้างๆไปแล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจว่ากูล้างนะ คืออันนี้ไปเจอตัวใหม่นะครับ ไปเจอ ไปเจอของเก่าที่เอามาใช้ใหม่ นะครับ น่าจะพอใช้กันได้เอ่ออะไรอะไรมันตรงกันหมดเลยนะฮะ มาท่านผู้ชม อันนี้ของเก่านะครับ อันนี้เป็นแกนแกนอะไรสักอย่างแกนกระทุ้งไหมไม่ใช่แกนกระทุ้งเนาะ แกนปั๊มเนาะเออน่าจะเป็นแกนปั๊มนะครับ ตัวเก่ายุ่ยมาเชียนเละมาเลย และนี่ของโซนิกนะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าของตัวเองใช้ร่วมกับรุ่นอะไรนะครับ ให้เอาไปเทียบ ไอ้ใช่ปะเนี่ย เออใช่ใช่ใช่ นี่นะครับ แม่ ตัวเดียวกันเลย โอเค มา แล้วทีนี้มันจะมีสปริงแยกนะครับ ไม่เอาสปริงเนี่ยใส่เข้าไปในนี้ โดยใช้ด้านเล็กตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ดูดีๆ มันจะมี จะมีขดเล็กกับขดใหญ่นะครับ ให้เอาขดเล็กเอาไว้ในนี้ อือ แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่เข้าไปนะครับ เราอย่าลืมน้ำมันเบรกเชียวนะ น้ำมันเบรกเนี่ยจริงๆต้องใช้นะครับ เออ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 จะใส่จุ่มมันไปยังไงดีวะ เราจะใช้ cotton bud นะครับ จุ่มเข้าไปในนี้ จุ่มเข้าไปในน้ำมันเบรก แล้วก็ทาไปในกระบอก กระบอกสูบเบรกนะครับ ทาเข้าไปให้มันลื่น ถ้าใครขี้เกียจมาทำวิธียุ่มยิ้มอย่างนี้นะครับ เทน้ำมันเบรกลงไปเลยก็ได้ แต่ทีนี้กูทำในบ้านไง มันเทไม่ได้ อันนี้จริงๆถ้าเป็นไปได้เทน้ำมันเบรกไปด้วยก็ดีนะ เพราะยังไงมันต้องโดนอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เข้าไป ดันเข้าไปเลย โอ้ท่านผู้ชม แม่งเด้งดีจัง เหมือน เหมือนมันไม่อยากจะเข้าไปเลยอะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ดันเข้าไป ท่านผู้ชมดันเข้าไปให้สุดนะครับ ดันเข้าไปให้สุดเลยอะ เห็นไหม แล้วลองกดดูนะครับ มันจะคืนตัวอยู่ ระยะเบรกก็เออเหมือนจะน้อยนะ แต่อาจจะถูกต้องแหละ เพราะว่าอันนี้มันอยู่ข้างในนะครับ และอีกอย่างมันเป็นกระทุ้งหลังด้วยอ่ะ มันไม่ใช่กระทุ้งหน้าแบบว่าที่ระยะมันเยอะๆเนี่ยหรอไหม เออ ผมว่าประมาณนี้แหละ ได้แล้ว โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มาใส่เจ้านี่เข้าไป เนี่ย เจ้านี่ใส่เข้าไป แบบนี้ ทำไมนี่มันใส่ง่ายอย่างวะ แล้วก็มาล็อกกิฟต์แล้วท่านผู้ชม อันนี้กิฟต์นะครับ ทีแรกของผมได้มามันจะเบี้ยวๆหน่อยนะ ถ้ามันเบี้ยวเนี่ย ให้เอาครีมนะครับ เห็นไหม เห็นอยู่ไหมว่ามันจะเบี้ยวนิดนึงนะครับ จริงๆไม่ต้องดัดก็ได้ แต่ดัดก็ดี อ่ะ โอเค พอเราดัดแล้วเนี่ย เราก็ถ่างมันเข้านะครับ หุบมันเข้าไปอย่างนี้ น้ำมันจะรั่วไหม คงไม่รั่วหรอกนะ รั่วค่อยว่ากัน <laughs> จริงๆผมว่ามีโปรแกรมจะใส่ดัมนะครับ แต่รู้สึกมันต้องใช้งบประมาณพอสมควรเลย ส่วนมาก แอล เอส ใส่ดัมรู้สึกว่าจะใช้ดุมบีดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเห็นบางคนบอกว่าใช้ดุมบีด หรือว่าอาจจะเป็นดุมโนวาได้ไหม อันนี้ไม่รู้นะ แต่ที่เห็นเห็นคือเป็นดุมบีดนะครับ มาท่านผู้ชมอันนี้ ทาง อ่า ทางแหละแต่หุบเข้าไป บีบมันเข้าไปนะครับ พอมันลงไปอย่างนี้ ลงไปไม่เสมอไม่เป็นไรนะครับ เราก็เก็บงาน ดันมันลงไป ถ้ามันดื้อแล้วไม่ลง เราก็บีบเข้าไปนะครับ แต่นี่จะตรงนี้จะบีบยาก นี่นะครับ มันเข้าไปแล้ว ในนี้จะมีร่องมันอยู่นะท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ ว่ามันเข้าร่องหมดหรือเปล่า แต่กูว่ามันก็ไม่ได้หลุดง่ายๆหรอก ขนาดเอาเข้าไปไม่อยากเอาเอาเข้าเอาเข้าเอาเข้าไปไม่อยากจะได้เลย <laughs> โอเคท่านผู้ชมอันนี้พอมันได้แล้วนะครับ เราก็ใส่ ใส่เจ้าบูทไอซีลกันฝุ่นลงไปนะครับ อันนี้นะท่านผู้ชมมันจะมีบ่าซีลหรืออะไรสักอย่างนะครับ ให้เอาไว้ข้างในตรงนี้นะฮะ เห็นไหม ตอนนี้มันจะมีร่องอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมวะ กล้องฉลาดฉลาดหน่อยดิ เอาเป็นว่ามันมีร่องนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองสังเกตกันดูนะฮะ แล้วก็เอาไว้เนี่ยเข้าไปไว้ในร่อง พอเอาเข้าไปแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็เก็บงานข้างในนี้ดีๆนะครับ ตัวนี้ถามว่าสำคัญไหมก็พอสมควรนะผู้ชม เพราะว่ามันกันฝุ่นเข้าไปนะครับ ถ้ามีฝุ่นเข้าไปเนี่ย ของผมที่ตอนแรกที่ลืมมาเนี่ย โอ้โหสนิมเต็มเลยนะครับ ทั้งที่ยางกันฝุ่นก็ใช้ได้ ข้างหลังก็จะโดนฝุ่นเยอะเป็นพิเศษนะ และทีนี้เราก็จะใส่เบอร์สิบสองเข้าไปนะครับ และทีนี้นะครับ ก็ใส่เจ้าตัวนี้คืนเข้าไป เราก็จะได้ปั๊มเหมือนของใหม่นะครับ เยี่ยมไปเลย ทีแรกว่าจะซื้อใหม่แหละ แต่คิดว่าเราลองมาลองซ่อมกันดูนะครับ ใส่เจ้าตัวนี้คืนไปนะครับ มันอยู่ด้านไหนก็ใส่ไปด้านเดิมอ่ะ อันนี้ไม่รู้จะใส่กับเกียร์โยงผมได้ไหมนะ ใส่ได้ก็ดีนะครับ ใส่ไม่ได้ก็ไม่รู้อ่ะ ใส่ไม่ได้ก็ต้องเจาะแหละ อยากแจกเกียร์โยงเหมือนกันนะ แต่แต่ทีนี้คือแบบว่าเผื่อบางคนแบบไม่ได้ใส่เกียร์โยงเนี่ยไม่อยากใส่ไม่ได้อะไรนะครับ ก็เลยแจกเป็นคาบูดีกว่า เพราะคาบูยังไงมันก็ใส่ได้แบบ มันใส่ได้รถเกือบทุกรุ่นน่ะคาบูอ่ะ เพราะรถเกือบทุกรุ่นต้องมีนะครับคาบู แต่รุ่นใหม่เป็นหัวฉีดไปหมดแล้วใช่ไหม อ่าโอเคท่านผู้ชมทำไมมันลงไปไม่สุดวะ
อ่านะครับผู้ชมติดตั้งเรียบร้อยมันมันใช้ได้นะเว้ยจริงๆคือมันใช้ได้เว้ยแต่สายผมมันเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้มันไล่แล้วน้ำมันไม่ยอมลงนะครับเช็คดูน้ำมันไม่ลงเป็นขวยอะไรไม่รู้เพราะฉะนั้น ก็สรุปว่ามันใช้ได้แต่สายมันใช้ไม่ได้นะครับ นี่เป็นไงกระปุกปั๊มลอยสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มาแค่นี้เราไม่มีอะไรแล้ว เนื่องจากสายเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวถ้าเปลี่ยนสายเดี๋ยวจะมาลองให้ดูใหม่นะครับว่ามันเบรกอยู่หรือเปล่าโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้มีอะไรแล้วลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า